ครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องควาญดลนะครับผม บารมียักษ์น้อยนะครับ วันนี้ก็มาป้อนผลไม้ของแม่มิลินนะครับ ที่ยังเหลือนะครับ วันนี้ก็หมดแล้วนะ กล้วยกับมันแก้วนะครับ กล้วยก็สุกพอดีเลยนะครับผม กับมันแก้วนะครับผม อาบารมีครับก่อนเร็ว กินวันนี้ นี่ก็ข้าง อ่ะแก้มแก้มก่อนแก้ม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  แก้ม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 เออแก้มนั่นแหละแก้มแก้ม เออบนสูงครับ โอเค ครับก็มันแก้วกับกล้วยนะครับ นี่ก็อากาศดีนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้ บารมีด้วยนะครับแม่ๆนะครับ ครับ กินสบายเลยนะครับ ก็แม่ๆท่านใดอยากจะสั่งหญ้านะครับขอเดินก็พร้อมรับออเดอร์นะครับหญ้าเนเปียกับหญ้าใบข้าวนะครับผม พร้อมส่งทุกบ้านนะครับ <coughs> หญ้าเนเปียนะครับหญ้าใบข้าวนะครับ หญ้าเนเปียก็ห้ามัดนะครับห้ามัดหนึ่งใบแดงนะครับหญ้าใบข้าวก็แปดมัดนะครับหนึ่งใบแดง ครับผมพร้อมซื้อพร้อมส่งทุกบ้านนะครับ กินเพลินเลยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับท่านใดที่ยังไม่กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผม ว้าได้กินบีหุงแบบบับเลย
สวัสดีครับ
ลงหน้าเนี่ย ฮะ
ครับ
ลงหน้า
อยู่บางไงไปไงแล้วครับ
ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ด้านห้อยกล้วยละไหววะ
ก็แม่นนั่นเป๊ปซี่เขาเปิดกินบ่
ฮะ
แม่นเป๊ปซี่เขาเปิดกินบ่
แม่นบ่ยื้อ
บ่หันคือเพิ่นนะเบ้อ
โอ้เดี๋ยวปอดังเนี่ย
ให้นี่เฮ้ย
เอาปอดังนี่
เออเปิดบ่ถึง
ฮะ
เปิด เมื่อกี้ดิลิง
ปล่อยไปปล่อยอะไรจริงเดี๋ยวอันนั้นห้อยกล้วยแล้ว
บอกเมื่อกี้เป็นเป๊ปซี่เนี่ยเบิ่งเศร้ากินบ่เป๊ปซี่เมื่อกี้นะ ว่ามันก็ไล่คอยคือกัน
เรียกแบบขนาดนี้
กินก่อนบ่สั่น ฮะ ฮะ ปิดแล้ว เดี๋ยวเขากินไหมกินก่อนโลด
ครับ อยู่รับสุขครับ หลับบ้าน เสร็จรับอยู่โกโซะยังครับ หลับบ้านเลย เสร็จเราแต่เราแล้วครับ ครับ
เออ เสียง
อ่าโลกสวยนี่
กินแล้วก็ตะ อร่อยบ่แซ่บบ่ครับ ก็กินเป็นตาแซ่บแท้ครับ จับจับจับ มันสิกินจักนาที โอ้กินแซ่บหลายแฮง
ครับ
ครับขอบพระคุณนะครับผลไม้นะครับจากคุณแม่มิลินอีกครั้งนะครับผม ครับขอคุณแม่มิลินจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับสุขภาพแข็งแรงบุญกุศลหนุนนำนะครับผมร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็นะครับ ควาญดลก็ ขอจบลงเพียงนี้เท่านี้ก่อนนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม ขอให้โชคดีมีความสุขกันทุกคนทุกท่านนะครับ